ช่วยแนะนำยางรีดน้ำเบรกสั้นเกาะหนึบๆสำหรับรถเก๋งทั่วไปหน่อยค่ะ
ยางของแบรนด์ Toyota นะครับค่อนข้างจะมีหลายตัวนะครับอาทิเช่น Toyota Proxes ซี อาร์ วัน นะครับตัวนี้ก็อยู่ในทั้งกลุ่มเก๋งรถทั่วไปในเก๋ง Eco Car City Car ยันรถไซส์กลางไซส์ใหญ่รวมไปถึง ซี อาร์ วัน เอส ยู วี ซึ่งยางตัวนี้จะเป็นยางที่มีสัดส่วนมีอัตราการรีดน้ำค่อนข้างดีอยู่แล้ว ยิ่งในหน้าฝนแบบนี้ ซี อาร์ วัน ก็ตอบโจทย์ครับ ถัดออกมาครับนั่นก็คือ ซี ทู เอส นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น Luxury Premium ซึ่งยางตัวนี้ก็อยู่ในกลุ่มยางเก๋ง Premium เพราะเป็นยางที่มีอัตราการรีดน้ำอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดี เพราะว่าดอกร่องรีดน้ำค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดอกลึกนะครับรวมไปถึงนะฮะตัวท็อปสุดนะครับ Toyota Proxes Sport นะครับซึ่งตัวนี้ต้องบอกเลยว่า performance นะครับเขาตอบโจทย์ในการขับขี่สมรรถนะสูงอยู่แล้ว และเขายังเป็นยางที่มีอัตราการรีดน้ำทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ